ดูชุดนี้ ครับ แม่นี้เป็นเยียก้าวหน้าหวายน้อย วี ไอ พี นะครับ ลูกชุดนี้นะครับลูกชุดนี้ก็เป็นลูกเจ้ายิปมันนะครับลูกยิปมัน มันชุดสุดท้ายที่ผสมไว้นะครับ กำลังสวยนะครับ อากาศเย็นนะครับแต่สมบูรณ์แข็งแรงปกติมันจะออกมาเล่นข้างนอกนะครับพวกลูกไก่พวกนี้นะครับเพราะว่าตะข่ายมันออกได้นะครับ ช่อง ครับมองมองเห็นก็มีตัวผู้ สองสามตัวอยู่นะ แต่ลูกยิปมันช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากขายแล้ว นะครับไม่ค่อยอยากแบ่งแล้วนะครับเพราะว่า จะเก็บไว้นะครับ ตัวเมียเหลือก็ไม่ได้ลงแบ่งแล้วครับช่วงนี้ สำหรับท่านที่อยากได้ค่อยทักมานะครับ พอมีแบ่งไม่กี่ตัวนะครับ เพราะว่าจะเก็บไว้จะทำ ล็อกผสมเพิ่มนะครับ โอเค